ปรับลดราคา ขายด่วนครับ ที่นาอยู่หลังเทศบาลหันคา เขตอำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เนื้อที่ แปด ไร่ แปดสิบเอ็ด ตารางวา เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนด ขายยกแปลง หรือจะแบ่งครึ่งก็ได้นะครับ ห่างจากตัวอำเภอหันคาประมาณ หนึ่งจุดห้า โล ห่างจากถนนเส้นหลักประมาณ แปดร้อย เมตร ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงที่ดินเลย การคมนาคมสะดวก ด้านหน้าติดถนนกว้างประมาณ ร้อยยี่สิบหก เมตร พื้นที่บริเวณนี้ส่วนมากจะทำนาเป็นหลัก น้ำมีตลอดทั้งปี เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัย ปลูกผัก ทำไร่ ทำนา ทำสวน น้ำไม่ท่วม ซื้อไว้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขายไร่ละ สองแสนหกหมื่น บาท ราคาต่อรองได้ ราคามาจากเจ้าของโดยตรง สนใจติดต่อสอบถาม โทร ศูนย์ แปด สาม เก้า แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า สอง เบอร์นี้มีไลน์ด้วยนะครับ จะซื้อจะขายบ้านที่ดินติดต่อมาได้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ทางเพจและช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ